สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู คูโบต้า L สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที เข้าใหม่นะครับ คันนี้เป็นรถปี หกสิบ ครับ อุปกรณ์ สอง ชิ้นด้านหน้าและผ่านหลังนะครับ คันนี้ราคา สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อุปกรณ์ สอง ชิ้นด้านหน้าผ่านหลัง รถปี หกสิบ รถเดิมๆครับ สีเดิมครับ สีเดิม ไม่ผุนะครับคันนี้ อันนี้เครื่องเดิมเกียร์เดิม คลัตช์เดิม ใครสนใจดูรถได้ที่บ้านตะแหลมอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หก แปด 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 ห้า เจ็ด นะครับ เดิมๆนะครับคันนี้สีเดิมๆยางดีสีเส้น เครื่องเดิม เกียร์เดิม คลัตช์เดิม ราคา สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ท้ายไม่หอนนะครับคันนี้ ท้ายเงียบมากครับคันนี้ แห้งๆเลยครับ เดิมๆนะครับ เดิมๆเลย ใครสนใจเข้ามาดูรถได้ครับ ที่บ้านตะแหลมอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หก แปด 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 ห้า เจ็ด นะครับ ราคา สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ท้ายสวยๆ ชั่วโมง ชั่วโมง สามพันสี่ร้อย ชั่วโมงนะครับ อันนี้รถปี หกสิบ ใครสนใจเข้ามาดูรถได้นะครับ ที่บ้านแหลมอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เดี๋ยวพาฟังเสียงเครื่องนะครับ เดี๋ยวรอช่างเราก่อนนะครับ
รอลูกน้องก่อน
นี่ครับ นี่ครับ
ถอดเกือบขึ้นรถนะครับ
คันนี้ต้องถอดเกือบขึ้นรถนะครับ
ถอดเกือบขึ้น
เสียงเครื่องนุ่มๆครับ ระบบไฮดรอลิกขึ้นไวลงไวครับ หางไม่กระตุกนะครับคันนี้ เพิ่งได้เข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยครับ เพิ่งลงจากรถเมื่อเช้าครับ ไฟครับ แต่ออกนะครับ ไฟเลี้ยวออกครับ ทั้งสองข้างเลย สปอตไลท์ก็ออกนะครับ ท้ายเงียบๆครับ ท้ายไม่หอนนะครับ เสียงเครื่องนุ่มๆครับ ใครสนใจเข้ามาดูรถได้ที่บ้านตะแหลว อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หก แปด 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 ห้า เจ็ด นะครับ ราคา สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ไฟท้ายออกนะครับ สปอตไลท์ก็ออกครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ